บุ๋ม ปนัดดาแจ้งความจริงทั้งหมด ปมข่าวสาวโดนบ้านดาราดังใช้งานเยี่ยงทาสจากกรณีเพจดังเจ๊มอย 108 V1 ได้แชร์คอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งที่คอมเมนต์แฉพฤติกรรมของดาราดังคนหนึ่งมาแปะหน้าเพจซึ่งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าอีหยังวะดาราดังเนี่ยดังระดับไหนแม่พร้อมกับคอมเมนต์ที่ยาวเหยียดว่าเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ไปทำงานบ้านดาราดังเราเดินทางไปรามอินทราวันที่ 29 สิงหาคมตอนคุยบอกว่าดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างเดียวงานบ้านไม่ต้องทำเพราะมีแม่บ้านอยู่แล้วพอไปถึงบ้านทุกอย่างต้องทำจ้าทำงานเลี้ยงน้องหมา 24 ชั่วโมงจ้าห้ามนอนจะได้พักผ่อนที่ไม่มีงานจริงๆได้นอนแค่1ชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้นจานที่คลุกข้าวให้สุนัขให้เราเอาจานนั้นไปกินข้าวนี่คือบ้านดาราดังนะคะอะไรคือเข้าห้องน้ำแล้วไม่ล้างเราทำไม่ไหวแล้วขอลาออกบอกให้รอคนใหม่มาก่อนแล้วค่อยออกเราก็รอพอมีคนใหม่มาไล่เรากับน้องออกเลยเราขอนอนคืนนึงก็ไม่ให้นอนจะส่งเรานั่งรถตู้แต่เราไม่ไปบอกว่าถ้าเกิดอยากให้กลับจริงๆให้ออกค่ารถตู้ให้แล้วหารถส่วนตัวไปส่งถึงที่เขาก็หารถให้และออกค่าแท็กซี่ให้แต่ค่าแรงที่เรากับน้องทำ3วันไม่ให้แล้วตอนมาก็บอกว่าจะจ่ายค่ารถให้คือไม่ให้วีรกรรมของบ้านนี้มันเยอะกว่านี้ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนสังคมออนไลน์ชาวเน็ตหลายคนต่างรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมอยากรู้ว่าดาราคนนั้นเป็นใครกันแน่นอกจากนี้บางส่วนได้ตั้งข้อสงสัยว่าเรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องจริงหรือไม่ซึ่งล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่ามีแฟนคลับส่งมาให้ดูว่าจะมีคนเข้าใจผิดว่าเป็นคุณแม่บุ๋มหรือเปล่าเพราะที่บ้านเลี้ยงหมาและอยู่แถวรามอินทราก็เลยอยากจะบอกว่าไม่มีทางแม้ว่าที่บ้านจะเลี้ยงน้องหมาอุดมสมบูรณ์มากแต่ที่อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้กันก็คือคนที่เลี้ยงน้องหมาชื่อพี่นวลอยู่มา2 ปีกว่าแล้วก่อนหน้านี้คือน้องสาวของพี่นวลซึ่งแต่งงานมีสามีไปและตัวพี่สาวก็เลยขอมาอยู่แทนเรียกได้ว่าขอเหมากันทั้งตระกูลเพราะที่บ้านนี้กินดีอยู่ดีมีห้องน้ำห้องนอนส่วนตัวห้องครัวทำอะไรกินก็ได้จนบางทีเราไปแย่งเขากินต่างหากเพราะทำอร่อยหยุดทุกวันหยุดและวันที่อยากจะหยุดแต่งหน้าสวยคุยโทรศัพท์ทั้งวันแล้วก็มาเล่นกับหมาวันละ3รอบถ่าย TikTok สวยๆส่วนงานบ้านไม่ค่อยมีอะไรเพราะคุณแม่ชอบทำเองโดยเฉพาะห้องน้ำขัดจนกระเบื้องสึกรดน้ำต้นไม้ตั้งแต่ตี 4ยายชอบแย่งงานพี่นวลมาทำส่วนอีกหลังจ้างแม่บ้านประจำหมู่บ้านทำครั้งละพันเพราะชีวิตเคยเป็นลูกจ้างมาก่อนเลยไม่ชอบเอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ชอบใครเอาเปรียบปล.มีคนมาสมัครเป็นแม่บ้านที่บ้านเยอะมากแต่ไม่รับเพราะต้องการคนที่ไว้ใจได้และรักสัตว์จริงๆค่ะอีกอย่างเขียนข่าวกรุณาระบุชื่อไปเลยก็ได้คนอื่นเดือดร้อนขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ